สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Arknights นะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับกับอีเวนต์ Dossoles Holiday นะครับ ซึ่งก็จะเข้ามาวันที่ สิบสี่ มกราคมเวลาบ่ายสองของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า เซิร์ฟ global นะครับ ซึ่งนอกจากตัวอีเวนต์ตู้กาชา แล้วก็การแยกประเภทสายของโอเปอเรเตอร์แต่ละสายแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งก็คือระบบโมดูลนะครับ ซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้ก็คือการแนะนำระบบคร่าวๆของตัว Module System นี้นะครับ ว่าเป็นยังไง เรามารับชมกันเลยครับ
アークナイツ。
สำหรับระบบ Module System นี้นะครับ มันก็คืออุปกรณ์เสริมเฉพาะโอเปอเรเตอร์ตัวนั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับเกมอื่นๆอย่าง Reset Connect นะครับ ซึ่งก็จะมีระบบคล้ายๆกันเนี้ยนะครับ เป็นอุปกรณ์เฉพาะตัวละครนั้นนะครับ ซึ่งสำหรับโอเปอเรเตอร์ที่ได้ใส่ตัวระบบโมดูลนี้เข้าไป ก็จะได้รับค่าโบนัส stat แล้วก็โบนัสของ skill ติดตัวเพิ่มมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวโมดูลนี้ถ้าตัวละครที่ปลดล็อกได้แล้ว เราจะสามารถเปิดหรือปิดการใช้งานของมันได้นะครับ สำหรับโอเปอเรเตอร์ที่ได้รับใน patch ของ Dossoles Holiday นั้นก็จะมีการ์ดสาย Support ก็จะมี Paulus Witchlat Swy แล้วก็ Demoman กับ Supporter สาย Summon นะครับ ซึ่งก็จะมี แมกกาแลน ดิฟคัลเลอร์ เมเยอร์ และซีนนะครับ นี่จะเป็นชุดแรกของการได้ระบบโมดูลนี้นะครับ สำหรับเงื่อนไขในการปลด Module System นะครับ จะมีด้วยกันอยู่ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง มีเลเวลและค่าทัดถึงระดับที่กำหนดนะครับ สอง เราจะต้องผ่านด่านตามที่เกมมันกำหนดให้นะครับ ซึ่งการผ่านด่านเนี่ยเราจะต้องห้ามยืมตัวละครของเพื่อนเราด้วยนะครับ และ สาม เราจะต้องใช้เงินและวัตถุดิบตามที่เกมกำหนดนะครับ ซึ่งสำหรับไอตัววัตถุดิบเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือ Module Data Box นะครับจำเป็นมากนะครับ และหาได้อย่างจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับ ก่อนที่จะปลดนะครับ ว่าเราอยากจะปลดตัวไหน ซึ่งสำหรับตัวละครสี่ดาวจะใช้หนึ่งชิ้น ตัวละครห้าดาวจะใช้สองชิ้น และตัวละครหกดาวจะใช้สี่ชิ้น สำหรับโมดูล Data Box เราได้จากไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะได้สี่อันฟรีเมื่อระบบนี้เข้ามานะครับ โดยผ่าน Tutorial นะครับ อย่างที่สองก็คือจะได้หนึ่งอันเมื่อเราทำภารกิจรายสัปดาห์ครบนะครับ อย่างที่สามก็คือแลกได้สี่อันต่อเดือนในช็อปร้านค้านะครับ ซึ่งก็จะมีตัวแดงกับตัวเหลืองให้แลกนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือแลกได้สองอันในช็อปของอีเวนต์บางอีเวนต์นะครับ
アークナイツ。
ก็เนื้อหาคร่าวๆของระบบ Module System ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการกดตู้กาชาของ Dossoles Holiday กันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลของผมตกหล่นตรงไหนหรือว่ามันมีอะไรที่มันผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ สวัสดีครับ